ถ้าคุณจะมาบอกว่าเราเอาลูกชาย2 ขวบมานั่งตักแล้วเล่นพวงมาลัยขับน่ะ มันไม่ใช่อ่ะมันตลกมากเราไม่โกหกหรอกคนว่าเราเป็นฆาตกรทำคนตาย2 คนน่ะเนี่ยมันเสียใจมันทุกข์ใจมากแล้วเราไม่ได้จะตั้งใจจะทำให้ใครตายคุณเข้าใจไหมเรามีลูก ถ้าคุณจะมาบอกว่าเราเอาลูกชาย2 ขวบมานั่งตักแล้วเล่นพวงมาลัยขับน่ะ มันไม่ใช่อ่ะมันตลกมากถ้าดูโปรไฟล์เฟซบุ๊กเราเนี่ยเราจะไปไหนตลอดเลย เราจะไปไหนตลอดจริงๆคุณเราไม่โกหกหรอกลูกชายเรานะคะนั่งอยู่ข้างหลังคนขับ
คนโตนะนั่ง
คนโตค่ะ12 ขวบอยู่ข้างหลังลูกชายเนี่ยค่ะ เขานั่งข้างเราคนขับมีคาร์ซีทที่ตามที่รูปที่ให้ดูค่ะเขานั่งมาอย่างนี้ค่ะเลยนั่นแหละค่ะอันนี้คือมันไม่ได้ตั้งไม่สามารถบิดเบือนได้เพราะมันเป็น1 วันที่แล้วใช่ไหมคะเนี่ยคือน้องเขาจะนั่งอยู่ข้างแม่ตรงนี้เลยเขาก็อยู่ของเขาแต่ประเด็นคือที่เกิดเหตุการณ์ที่อย่างที่บอกว่าน้องเขาปิดตาแล้วก็ร้องว่ากลัวเราอยากให้คือฟิล์มตอนนั้นประกันเป็นคนถอดออกแล้วก็ไปให้คุณตำรวจดูแล้วมันไม่เห็นเพราะว่ามันเยอะมาก ค่ะตอนนี้คือจะต้องไปหาผู้เราอยากให้ได้ยินเสียงว่าน้องอ่ะปิดตาแล้วก็ร้องว่ากลัวกลัวจริงๆค่ะ ค่ะแล้วจังหวะที่เราหันไปอ่ะมันไม่ใช่ว่าลูกอยู่ข้างหลังต้องหันเทียบขนาดนี้นะคะน้องอยู่ตรงนี้เองค่ะ
คือประเด็นวันนี้ที่คุณแม่มาคุยกับทางยายน้องเนี่ยก็คือเบื้องต้นอยากจะอธิบายในมุมที่มันมีข่าวออกไปว่า
ใช่มุมตรงนี้ใช่ว่าเรามีอย่างนี้จริงๆ
มีน้องมานั่งอยู่บนตักแล้วก็น้องเล่นพวงมาลัย
ใช่ไม่ใช่ ค่ะไม่ใช่หลักความเป็นจริงตรงนี้แต่ว่าคือเราจะพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเราจะมาผิดใจอะไรกันเราคือเราอยากจะเยียวยาคุณ ให้ดีที่สุด นี่คือจากจิตใจของเราจริงๆคุณเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเราเข้าใจคุณหาเงินเลี้ยงลูกอันนี้จะย้ายเลี้ยงลูกตั้งแต่4 เดือนไงหนูเข้าใจย้ายหนูคุยกับยายแล้วย้าย เลี้ยงลูกหนูสงสารหนูยังแบบกับตำรวจแล้วก็บอกกับประกันเลยจังไหนเดี๋ยวเพราะว่าทางคุณตำรวจแล้วประกันเขาพูดว่าอย่างนี้คือ กรณีแบบนี้คือแม่เด็กไงมีสิทธิ์เข้าใจไหม เพราะนี่คือเป็นพ่อน่ะไม่มีสิทธิ์ แม่เขามีสิทธิ์เขาตามกฎหมายน่ะ แม่เพราะว่าถ้าให้แม่เสร็จแม่จะไม่สามารถที่จะมาฟ้องร้องเราทีหลังอะไรอย่างแบบนี้ไงก็คือเขาจะให้แม่อย่างนี้ค่ะแต่นี่คือบอกว่าติดต่อแม่ไม่ได้ก็โอเคเราก็คุยจบกันไปเงินที่ทางประกันจะเยียวยาอะไรอย่างนี้ก็คือ หนูก็จะช่วยอีกต่างหากในความรู้สึกของหนูวันนั้นนะคือหนูจะช่วย ยายอีกต่างหากเพราะหนูกลัวว่ายายจะไม่ได้อะไรเยอะในความคิดของหนูวันนั้นน่ะแต่พอหนูไปเห็นข่าวอ๋อ
เอาออกจากกล้องนะครับ เอาออกจากกล้องครับ
ใช่คุณเสียลูกอ่ะ แล้วก็ข่าวก็คือขอว่าแค่นี้แต่คือให้เข้าใจประเด็นว่าเราไม่ได้เอาลูกเรามานั่งตักใช่ค่ะคือลูกเรามีคาร์ซีทนั่ง ใช่
ในมุมวันนี้
ใจกัน
หลังจากนี้เราจะมีการเยียวยาอะไรยังไงบ้างในมุมของเราที่คิด
ก็คือตอนนี้ก็คือต้องให้ทางประกันแล้วค่ะ แล้วก็คือจริงๆเราอยากจะเคลียร์ใจกับพ่อกับย้ายเนี่ยจริงๆแล้วให้เข้าใจเราว่ามันเป็นแบบนี้ย้ายมันเป็นแบบนี้ยาย มันเดี๋ยวหนูสิพูดแล้วนะฟังคลิปลูกหนูมันย่านว่าย่านอีหลี หนูบ่ได้มาโทษกดมดเท็จตอแหลอย่างทั้งสิ้นมันประโยชน์อย่างที่มาตอแหลเพราะว่าประเด็นคือหนูน่ะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไปแล้ว
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ